อย่างแรกก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Casual Replay นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตเกมเกมหนึ่งนะครับ ที่ได้เปิดตัว demo กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถที่จะโหลดตัว demo ใน Steam ได้เลยนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Daymare 1994 Sandcastle เกมนี้เป็นเกมแนวสยองขวัญนะครับ เป็น Survival horror ถ้ายังนึกภาพไม่ออกว่า Survival horror คืออะไร ลองนึกถึงเกม Dead Space ดูก็ได้นะครับ นั่นแหละแบบนั้นแหละ เกมนี้นะครับเน้นเนื้อเรื่องในมุมมองบุคคลที่ 3 ที่จะปูไปสู่เหตุการณ์ในเกมยอดนิยมอย่าง Daymare 1998 ก็สำหรับเกมนี้นะครับก็เขาชวนให้ทุกคนได้ไปลองสัมผัสแบบ demo กัน ซึ่งจะเปิดให้ทุกคนได้ลองโหลดมาเล่นวันที่ 11 ที่ผ่านมานี้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับเขาได้ลงทุกแพลตฟอร์มกันไปเลยนะ ทั้ง PC PlayStation 5 PlayStation 4 Xbox Series Xbox One ซึ่งเขาจะลงคิดว่าน่าจะลงตัวเต็มในช่วงวันที่ 30 สิงหาคมนะครับ เกมนี้มีผู้พัฒนาเป็นทีมของอิตาลีนะครับ ชื่อว่า Invader Studio พร้อมกับร่วมจัดจำหน่ายในทวีปเอเชียโดยค่ายสิงคโปร์ที่เราไม่ค่อยได้ยินชื่อกันนักอย่าง 4 Divinity สำหรับเนื้อหาของเกมนะครับ ก็ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นตัวเอกของเราดาไลล่าเรเยสซึ่งเธอเนี่ยเป็นอดีตสายลับของรัฐบาลที่เข้าร่วมหน่วยรบของ Hades นะครับ มันมีจุด H A D E S มีจุดหมดเลยนะครับ ที่จริงภารกิจของตัวละครก็ดูเหมือนจะง่ายนะครับ คือการแทรกซึมเข้าไปในศูนย์ทดลองในสหรัฐอเมริกา แต่ก็แน่แหละครับ เกมไม่ได้ทำมาให้ง่าย เพราะมันเป็น Survival horror นะครับสำหรับ demo ตัวนี้นะครับ เราก็จะได้โอกาสสัมผัสจุดเริ่มต้นของเนื้อเรื่อง แล้วก็ระบบการเล่นระบบต่อสู้ กราฟิกในเกมพอปะล่อมปะแล่มนะครับ โดยผู้เล่นจะใช้อาวุธในเกมได้เกือบทุกชนิดเลยครับ ซึ่งอาวุธของเขาเนี่ยก็จะมีความไฮเทคแตกต่างกันไปนะ นอกจากนี้นะครับทางทีมพัฒนาก็ยังเปิดโอกาสให้ผู้เล่นคอมเมนต์กับผู้พัฒนา ซึ่งคอมเมนต์เหล่านี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าผมเล่นแล้วผมคอมเมนต์ไปเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ตัวเกมเวอร์ชั่นเต็มในขั้นตอนสุดท้ายด้วยนะ ที่จริงตัวเกมมันจะเปิดไวกว่านี้นะครับ ตัวเต็ม แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาเลื่อนนะ เพราะว่าเขากลัวว่าเกมมันไม่สามารถที่จะตอบสนองความคาดหวังของผู้เล่นได้ เขาก็เลยเลื่อนไปนะครับ แล้วก็เปิด demo ให้ทุกคนได้มาคอมเมนต์กัน ก็ถือว่าเป็นผู้พัฒนาที่แคร์ผู้เล่นดีนะครับ ก็สำหรับเกมนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ Daymare 1994 Sandcastle อย่างไรนะครับ ฝากกดติดตาม Casual Replay ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Casual Replay ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ